ใจไงมันหลงอ่ะมันหลงอ่ะ บางคนบอกไม่ต้องคิด ภาวนาไม่ต้องคิดอ้าวก็มันยังไม่เข้าใจก็คิดเพื่อให้จิตมันเข้าใจ หรือว่าจิตที่มันรู้ธรรมะเนี่ย เอามาสอนจิตใต้สำนึกจิตข้างในลึกๆของเราเนี่ยมันไม่รู้ ก็ต้องสอนมันก่อน สอนไปสอนไปสอนไปพอมันรู้ขึ้นมามันเห็นขึ้นมาโอ้คราวนี้มัน มันไม่ยึดเลยนะ เนี่ยตัวจิตเนี่ย มันจะไม่ยึดเป็นลำดับลำดับเหมือนมันไปเบียดไอ้ความหลงยึดมั่นถือมั่นคือความหลงว่าเป็นเรานี่แหละ มันหลงว่าเป็นเรากายก็เป็นเราจิตก็เป็นเรา เนี่ยกายหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเรากายเวทนาจิตธรรมเป็นเราไปหมด เพราะนั้นต้องให้มันเห็น ว่า มันไม่ใช่เรานั่นคือสติต้องดีมีสัมปชัญญะมีสมาธิขึ้นมา จิตใจก็มีกำลังขึ้นมาเพราะว่ามันมีธรรมะมาช่วย ธรรมะคือตัวศรัทธา ตัววิริยะตัวความเพียรเพียรปฏิบัติเพียรเจริญสติมีสติขึ้นมามีสมาธิขึ้นมา มีปัญญาปัญญาญาณเห็นขึ้นมานี่เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามันจะมาอยู่ในจิตของเรา ถ้าเราไม่ปฏิบัตินะมันไม่เข้าข้างในนะธรรมะมันก็เป็นธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาก็แค่จดแค่จำนะคอยนึกขึ้นมามันไม่ลึกซึ้งเข้าไปอยู่ในใจนะ มันประโยชน์มันก็น้อยอ่ะ ก็แค่บรรเทานิดหน่อย เวลาอารมณ์กระทบแรงๆมันเอาไม่อยู่ นี่พระพุทธเจ้าสอนลงที่จิต เพราะนั้นคนไหนที่ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคนมีบารมี บารมีเก่ามันกระตุ้นเตือน เนี่ย แล้วก็มาปฏิบัติ คนที่ปฏิบัติเนี่ยมันก็จะบารมีก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนี่ยคำว่าบารมีเนี่ยหมายความว่าการทำความเพียร เพื่อออกจากทุกข์ ไม่ใช่คนไหนมีเงินมากๆก็บารมี คนไหนมี อำนาจมากๆก็มีบารมีไม่ใช่บารมีความหมายในความหมายทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึง ความเพียร โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าความเพียรอย่างยิ่งยวด เพื่อที่ตรัสรู้ธรรม นี่อันนี้พุทธบารมีเลยนะ ถ้าพวกเรานี่ก็สาวกบารมีนะ ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าให้มากๆขึ้นไป เพื่อบรรลุตามเพื่อออกจากทุกข์หมดทุกข์ตามพระพุทธเจ้าไป ทุกข์นี้มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่หลงไปยึดเอา ทุกข์นี่มันไม่ใช่ทุกข์ของเรานะมันเป็นทุกข์ธรรมดาการเกี่ยวข้องกัน มันก็จะต้องมี เวลากระทบอารมณ์น่ะ มันจะมีมันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นท่านเรียกว่าเวทนาแป๊บเนี่ย แป๊บนี่บางทีก็สบายบางทีก็ไม่สบาย สังเกตดูสิถ้ามันสบายมันจะนึกไปอีกแบบหนึ่งถ้ามันถูกใจอ่ะ ถ้ามันไม่ถูกใจไม่สบายใจมันก็ คิดไปอย่างหนึ่งนี่แหละมันปรุงแต่งเอาแต่พวกนี้มันเกิดแล้วมันก็ดับมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหรอก ตอนนี้ก็คอย ให้พระท่านตักอาหารเสร็จอยู่นะ ถ้ามีอาหารอะไรจะถวายก็ต้องรีบเอามานะ บุญนี่มันต้องเร็วหน่อยนะ ถ้าฉันอิ่มแล้วเอามาเนี่ยไม่ได้นะ เดี๋ยวพระก็จะ ไม่ได้ฉันนะสิ ถ้าตักแล้วก็แม่ชีก็จะตักนะ เอากองกฐินนี่เอามาวางได้เลยนะ ร่วมได้เลยนะ แล้วก็อุทิศบุญไปด้วยเนาะ กฐินสามัคคีทุกคนเอาอะไรมาก็เป็นเจ้าภาพหมดเลยนะ ถวายห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาท หมื่นบาทแสนบาทอะไรก็ถือเป็นเจ้าภาพหมดเลยเจ้าภาพร่วมกันหมด เข้ามาเป็นกองกฐินเลยนะ นะ กฐินนี่มันก็ดีอย่างหนึ่ง ที่ สมัยนี้ถึงแม้ว่าผ้านี่มันมีเยอะก็จริงนะ แต่ว่ามันยังเป็นโอกาสทำให้คนเนี่ย มาร่วมทำบุญกัน เนี่ยจะถวายเนี่ย จตุปัจจัยหรือว่า เงินทองก็ตามมันก็เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนานะ มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ ได้ยินอาจารย์สุรานนะท่านเล่าตอนนั้นท่านอุปถากหลวงตามหาบัวอยู่ ไปบ้านตาดนี่เห็นแต่อาจารย์สุรานเนี่ยท่านก็อุปถากหลวงตามหาบัวนะ เสร็จแล้วท่านบอกว่า อาจารย์ณรงค์อาจารย์ณรงค์นี่เป็นเจ้าอาวาสวัดกกสะท้อนอยู่ใกล้ๆบ้านตาดนะ ก็มา หาหลวงตามหาบัวปีนี้ผมจะไม่รับกฐินครับ ท่านเรียกเทวทัตเลยนะท่านบอกว่าไม่ได้ท่านว่าอันนี้มันเป็นพุทธานุญาตของพระพุทธเจ้า นะ ให้ให้รับกฐินอันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์สุรางแต่เดี๋ยวนี้ก็มีวัดวาอารามก็รู้สึกว่ามัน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 ยุ่งยากอ่ะ บางทีท่านก็ไม่รับหรือผ้ามันก็พอแล้วอ่ะมันก็ไม่เป็นไรมันก็มีเหตุผลอยู่นะอันนี้เราพูดถึงหลวงตามหาบัวเฉยๆนะเพราะอาจารย์สุรานท่าน บอกว่าหลวงตามหาบัวนะสอนลูกศิษย์สอนอาจารย์ณรงค์ นะ ว่าเออถ้าหากว่ามีเจ้าภาพมา เอากฐินมาทอดนะก็ให้รับเอาไว้นะว่าอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตแต่เราก็มาพิจารณาดูตามเหตุตามผลนะเออมันเป็นประโยชน์อ่ะอย่างน้อยเนี่ยเนี่ยอย่างวันเนี้ย สามัคคีกันมาทำบุญอย่างเนี้ย ใจมันก็สบายอ่ะ สบายเสร็จแล้วก็ได้ฟังธรรมด้วย ได้ปฏิบัติธรรมด้วย มีคุณค่าต่อใจเราเองใจสงบร่มเย็นอ่ะ มันก็มีความสุขความสบายอ่ะ บางทีเรื่องราวอะไรมันหนักอกหนักใจอ่ะ พอเรามาทำบุญสุนทานมันเบาอ่ะ มันสบายขึ้นมา ฟังธรรมสติมันดีขึ้นมามันรักษาใจได้ รู้เท่าทันจิตใจของตัวเองเนี่ยมันมารู้ข้างในอ่ะเห็นอารมณ์ว่ามันแค่ของเกิดของดับมันไม่ไปยึดอ่ะจิตก็มาเป็นกลางๆอ่ะพอมันกลางๆทีนี้มันจะเข้าใจหมดแหละ ระบบมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วทีนี้อะไรเกิดแล้วก็ดับเนี่ยมันไม่มีเรา ไม่มีเรา อย่างร่างกายเนี่ยถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังว่าเออสุดท้ายมันก็ตายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโยมคนหนึ่งนะเขาเป็นพยาบาลนะเป็นพยาบาลอายุก็มากแล้วก็ป่วยอยู่นะเออ เราบอกว่าเออตอนโยมเป็นพยาบาลเนี่ย โยมคงเคยเห็นคนป่วยเยอะนะโอ้ยป่วยเยอะตายก็เยอะตายต่อหน้าต่อตาเลยอ่า แล้วโยมเคยเอา เข้ามาพิจารณาข้างในไหม ว่าร่างกายของโยมเองอ่ะสุดท้ายก็ตายแกเงียบเลยนะ แกเงียบเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้โยมเนี่ย ต้องทำความเข้าใจแล้วแกกำลังป่วยอยู่ไงเขาก็นิมนต์ไปฉันนะ ให้มันป่วยแต่ร่างกายนะใจอย่าให้มันป่วยนะเนี่ยให้สมกับเป็นพยาบาลนะ เคยเห็นคนเจ็บคนป่วยคนไข้มาเนี่ย เรารู้แล้วว่าเขาเป็นโรคโรคทางกายเนี่ย ให้ป่วยแต่กายใจอย่าป่วย แกก็ตั้งใจฟังนะ ถึงแม้ว่ามันจะตาย ร่างกายตายแต่จิตมันตายไม่เป็นหรอก ถ้ายังไม่ถึงนิพพานน่ะจิตมันตายไม่เป็น จิตมันต้องไปเกิด ถ้าโยมอยากเกิดดีโยมก็ทำทำจิตให้ดีไว้ ถ้าจิตดีไปดีแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าถ้าเราตายแล้วจะไปไหนนะ ให้สังเกตดูจิตเรานะวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย มันมีกุศลกับอกุศลอะไรมากกว่ากันบาปกับบุญนะอะไรมันมากกว่ากัน ถ้ามันคิดไปในทางบุญมากกว่าเอออันนี้มันต้องไปสวรรค์แล้วเนี่ย ใจสบายมากกว่า สบายมากกว่าทุกข์อ่ะ ถ้าว่ามันคิดแต่เรื่องอกุศลนะ คิดไม่ดีอย่างเงี้ยอันนี้จองอบายภูมิเอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากไปอบายภูมิก็หมั่นคิด สิ่งที่ไม่ดีเยอะๆนะ <laughs> ไม่มีใครอยากไปหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากไปก็คือทำจิตเราให้ดีไว้ใจเราสบายไว้ คือมีสตินี่เองมันรักษาใจได้ พอมันเห็นอารมณ์ทั้งหลายว่ามันเป็นแค่ ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งเกิดแล้วดับมันก็มารวมเข้ามาหาจิตนี่แหละ จิตเรานี่แหละไปยึดเอาไปยึดเอาเรื่องราวต่างๆเรื่องข้างนอกแล้วก็มาปรุงแต่งอยู่ในจิต ก็ทำให้จิตของเราเนี่ย มันมีเวทนาขึ้นมามันก็เป็นเวทนาด้วยนะมันไม่ใช่เรานะมันสุขมันทุกข์มันเฉยเฉยมันว้าวุ่นขุ่นมัวอ่ามันเศร้าหมองมันเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือมันเศร้าสร้อยบางคนก็ซึมเศร้า มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามาเราบอกโอ้ยความซึมเศร้ามันไม่ใช่เราหรอกแต่ตั้งสติดีๆมันจะเห็นเลยว่าตัวซึมเศร้าเนี่ย มันไม่ใช่เรา ตอนนี้แม่ชีก็กำลังจะไปตักอาหารนะ เเราก็ฟังไปพอแม่ชีตักอาหารเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอุทิศบุญกันนะ เออ ตอนนี้เรา ฟังธรรมไปด้วยเลย ฟังธรรมแล้วปฏิบัติธรรมไปเลยอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้นะคนที่มาใหม่ๆนี่นะขอให้ได้ทำเอาอย่างนี้เลยเอาแค่นี้พอขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เหมือนกับไอการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการเดินทางจิตอ่ะ เหมือนเราเอาจิตเรามาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเนี่ย เอาอันนี้มีค่ามากเลยนะมันจะติดเป็นนิสัยเลยนะ มันจะเป็นบารมีของเราเองเลยนะ ถ้าใครเริ่มปฏิบัตินี่ชาตินี้ก็จะดีขึ้น ชาตินี้ดีขึ้นชาติต่อไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะจิตเรามันจะดี พอดีแล้วยิ่งมีสติรู้ทันนะ เวลาจะตายปุ๊บนี่นะ สติมันจะคุมจิตปั๊บเลยนะเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าเนี่ยตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย ท่านปิดประตูอบายภูมิได้อย่างแน่นอนเลยนะ หรือว่าพระพุทธเจ้าก็พยากรณ์อีกด้วยนะว่าใครก็ตามนะปฏิบัติ คือมีสติรักษาจิตเนี่ย แล้วก็เห็นรู้ว่าไอ้รูปนามเป็นแค่ของเกิดของดับอย่างเงี้ยแล้วใกล้จะตายนะยังเห็นความเกิดดับของรูปของนามอยู่เนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่า ชาติต่อไปเนี่ย คนนั้นนะปิดประตูอบายภูมิได้เลยหนึ่งชาติ ไม่เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดา นะ แล้วก็จะมีพวกนี้มันมีอานุภาพมากอะจิตใจที่มันปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีรัศมีรัศมีของใจคือแสงสว่างของจิตนะหรือรัศมีเนี่ยมันจะสว่างไสวมันจะ สวยสดงดงามมากนั้นเป็นเทวดาก็จะมีรัศมีงดงาม เนี่ย หรือหรือมาเป็นมนุษย์ก็จะมีทรัพย์สมบัติพัสถานอ่ะคือคืออาอานิสงส์ของมันผลของมันเนี่ยมันมากผลที่บุญที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมเนี่ย เพราะนั้นมันจึงมีค่ามากแล้วก็จะมีนิสัยนะสมมติว่าเกิดมาหรือว่าเป็นเทวดาก็ตามมนุษย์ก็ตาม จะมีพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมบ้างหรือว่าพระที่มีอภิญญาท่านก็ไปแสดงธรรมบ้างหรือว่ามีเทวดาหรือพรหมที่ท่านเป็นพระอริยเจ้าแสดงธรรม พอได้ยินได้ฟังธรรมเนื่องจากว่าอยู่ในสภาพที่เหมาะสม จิตจะรับเอาธรรมะง่ายมากเลยนะ อ่า แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองในธรรมะ อาจจะบรรลุธรรมบนสวรรค์ก็ได้ เพราะนั้นมีหลายคนนะในสมัยพระพุทธเจ้า ที่ในคัมภีร์บอกว่าท่านอธิษฐานจิตเลยนะ จะขอบรรลุธรรม บนสวรรค์เลยไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก เพราะนั้นเวลาจิตของเรามันตั้งมั่นขึ้นมานี่นะ เนี่ยถ้ามันตั้งมั่นขึ้นมาอันนี้ต้องปฏิบัติจิตระดับหนึ่งนะพอสติคุมจิตได้จิตเป็นกลาง พระพุทธเจ้าบอกว่าปรารถนาอะไรก็ได้เลยนะเนี่ย เพราะอะไรพระเจ้าบอกว่าถ้าอยากให้สำเร็จสมความปรารถนาเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติต่อไปนี้เนี่ย คนนั้นจะต้องหนึ่งต้องเป็นคนที่มีศรัทธา พวกเราทุกคนเนี่ยมาวันนี้มีศรัทธาหมดเลย นะสองต้องหมั่นฟังธรรม หมั่นฟังธรรมฟังธรรมบ่อยๆสาม มีศีล มีศีลด้วยรักษาศีลอย่างน้อยศีลห้านะ ละน้อยอย่างน้อยศีลห้า สี่รู้จักบริจาค เนี่ยอย่างวันนี้เราทำบุญสุนทานอย่างนี้ก็บริจาคแล้วเนี่ยเนี่ยคือการเสียสละเนี่ย อันที่ห้าก็คือว่ามีปัญญาปัญญาในที่นี้ ก็คือปัญญาของจิตนะ หมายความว่า เราเจริญสติ ควบคุมจิตได้แล้วจิตเป็นกลางแล้ว อะไรเกิดขึ้นรู้ว่ามันเป็นแค่ของเกิดของดับ ถ้าครบห้าอย่างนี้ท่านบอกว่า ถ้าหากว่าชาติต่อไป อันนี้พูดถึงชาติต่อไปก่อนนะ ปรารถนาที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือราชามหากษัตริย์ คหบดีอะไรก็ตามได้หมดเลย ถ้าครบห้าข้อนี้นะ ข้อที่หนึ่งคือศรัทธา ศีล ข้อที่สองรักษาศีล อย่างน้อยศีลห้า สาม เป็นผู้ฟังชอบฟังธรรม พหุสุตตะ ชอบฟังธรรม มีสุตตะ สี่ บริจาคทาน รู้จักบริจาคทาน บริจาคทานนี่ท่านก็ให้คิดถึงพระศาสนานี้ก่อน อุปถากอุปถัมภ์บำรุงอะไรก็ตาม พระพุทธเจ้าบอกให้อุปถาก อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนานี้ก่อน คือสมัยก่อนนะมันเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่ต้องปฏิบัติที่จิตอ่ะ เพราะนั้นสถานที่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะ พออยู่พออาศัยพอปฏิบัติธรรมได้ พอมีที่อยู่ที่อาศัยมีทางจงกรมมีห้องน้ำห้องท่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยท่านจึงให้ นึกถึงศาสนานี้ก่อนนะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายปัญญาปัญญาในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปัญญาด้านในนะ ปัญญาที่มันเห็นความจริงนะเป็นปัญญาที่มันเห็นพระไตรลักษณ์อ่ะ ส่วนปัญญาทางโลกมันอีกอย่างหนึ่งนะปัญญาทางโลกมีความรู้ ด้านนั้นด้านนี้แล้วก็เอาไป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 ประกอบอาชีพ ชีวิตเรายังอยู่ก็ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ได้แล้วเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อันนี้สูงสุดเลยนะเนี่ยได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อย่างที่ว่าเราว่าโอมาทำบุญแล้วใจสบายพอใจสบายแล้วสติรักษาใจง่ายใจก็มีสมาธิขึ้นมามีสมาธิขึ้นมาแล้วก็ตามดูกายเวทนาจิตธรรมเรียกว่าเจริญสติสัมปชัญญะ จนจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นกลางขึ้นมาแน่วแน่ขึ้นมา ตัวหนึ่งก็เป็นกลางนิ่งอยู่อะไรเกิดขึ้นมันรู้เองเลยนะที่นี่ไม่ต้องไปเพ่งรู้ไม่ต้องไปจ้องรู้มันรู้ของมันเอง รู้แล้วความจริงเนี่ยสิ่งที่มันปรากฏนั้นน่ะทุกอย่างเกิดแล้วต้องดับหมด สิ่งที่มาปรากฏในจิตเราเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็นเรื่องของขันธ์ห้าไป นะ ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าเกิดในจิตก็มีเวทนาสัญญาสังขารและตัวที่มันรู้พวกนี้ก็เรียกว่าวิญญาณวิญญาณขันธ์เนี่ย วิญญาณขันธ์นี่เกิดดับเร็วมาก สังขารขันธ์นี่ความคิดนึกปรุงแต่งก็เกิดดับหมด เวทนาโอ้ยสุขทุกข์นี่ใครก็เคยเห็นหมดแล้วเคยทุกข์มามันก็ดับได้หมด บางทีทุกข์จะเป็นจะตายมันก็ดับขนาดเป็นโรคซึมเศร้าก็หาย มาหายที่นี่ก็มีจริงๆมาฟังธรรม